ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันนะครับไอเดียในการกรอกคะแนนนะครับให้รวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำอ่านคิดวิเคราะห์เขียนได้ด้วยนะครับก็มาดูอันแรกเลยนะครับก็คือ อันนี้นะครับก็คือเป็นช่องของคะแนนเก็บต่างๆนะครับก็จะสามารถรวมคะแนนให้ได้นะครับก็จะมีการเก็บแล้วก็รวมคะแนนสุดท้ายก็ตัดเป็นเกรดมาให้โดยอันนี้ผมเขียนสูตรให้แล้วนะครับมันก็จะง่ายในการ กรอกเกรดยังไงนะก็คือสามารถดูก่อนได้ว่าตรงนี้ได้เกรดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถ ดูก่อนได้ที่จะเอาไปลงในโปรแกรมจริงๆนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูต่อนะครับมันสามารถทำอะไรได้อีกนะก็คือ เกรดตรงนี้นะครับหลังจากที่เราได้เกรดมาแล้วนะครับเราสามารถ นำเกรดตรงนี้นะครับมาทำเป็นอ่านวิเคราะห์เขียนได้นะครับอันนี้ ก็แล้วแต่คุณครูว่าจะใช้ไหมนะ อาจจะไม่ได้ใช้ด้วยนะครับเพราะว่ามันแต่ละ กลุ่มไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ แบ่งปันกันนะ ไปต่อนะครับก็คือหลังจากที่เราได้กรอกคะแนนเสร็จแล้วแล้วก็คะแนนถูกต้องแล้วนะครับเราจะเปิดโปรแกรม Bookmark ออนไลน์ขึ้นมานะครับ โปรแกรม Bookmark ออนไลน์นะครับตรงนี้เราอ่ามันจะขึ้นเลือกแบบนี้นะครับอ่าหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับให้เลือกเป็น All นะครับ หรือว่าคุณครูบาอาจจะสอนแค่ไม่กี่ห้องนะครับของผมนี่สอนสิบห้องเลยนะครับเลือกเป็น all นะครับแล้วก็เลือกหน่วยนะครับแต่บางท่านนะครับไม่เลือกเลือกหน่วยไม่ขึ้นนะฮะคุณครูต้องไปเลือกตรงคำว่าปรับคะแนนก่อนนะครับอันนี้ทบทวนเนาะแล้วก็ใส่ค่าคะแนนตามนี้นะครับอันนี้ถ้าไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งคลิปนะครับจะสอนในเรื่องของการใช้ Bookmark ออนไลน์แบบเต็มๆเลยนะครับอันนี้ก็ขอย้อนกลับเลยนะฮะ อ่ะอันนี้เลือกเป็น all เลือกเป็นหน่วยที่หนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วเริ่มบันทึกคะแนนนะครับ ตรงนี้นะครับให้คุณครูนะครับทำการตรึงคอลัมน์ก่อนนะครับคอลัมน์คืออะไรก็คือแถวในแนวตั้งตรงนี้นะครับ เราจะตรึงคอลัมน์ย่อยหนึ่งนะครับอ่าทุกหน่วยเลยนะครับเราจะ ตรึงแค่ย่อยที่หนึ่งนะครับแบบนี้นะเสร็จแล้วก็ ข้างล่างเลือกหน่วยย่อยนะครับให้เราเลือกเป็น ยู เอ็ม หนึ่ง นะครับ ยู เอ็ม หนึ่ง คือตรงนี้นะ นี่นะครับมันจะเลื่อนขึ้นกลับมาข้างบนใหม่นะครับหลังจากที่เราเลือก ยู เอ็ม หนึ่ง เรียบร้อยนะครับเราก็เลื่อนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเลือกคำว่าตรึงคอลัมน์นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับการตรึงคอลัมน์ก็จะเห็นว่านะครับอ่ะคอลัมน์สองคอลัมน์สามเนี่ยมันจะไม่สามารถพิมพ์ได้ยกเว้น คอลัมน์ที่หนึ่งนะหรือว่าย่อยหนึ่งนะครับอันนี้เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เราจะไม่พิมพ์นะครับถ้ามานั่งพิมพ์มันใช้เวลานานไปนะสมมติว่าอย่างของผมมีทั้งหมดสามร้อยคนเนี่ยสามร้อยกว่าคนก็จะใช้เวลานานไปนะ อันนี้คือ เราจะหาเทคนิคที่มันสามารถทำให้เราสามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ มาดูเทคนิคนะครับเราจะเปิดโปรแกรมก่อนนะครับซึ่งโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะ แชร์ในเว็บให้นะครับโปรแกรมชื่อว่า sgs autofill นะครับ ซึ่งมาจาก หลายเว็บไซต์นะครับที่เขาเผยแพร่นะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้พัฒนาด้วยนะฮะ กดไปที่ show more option แล้วเลือก extract here นะครับ ถ้าใครคลิกขวาแล้วก็ extract extract here เลยก็ได้นะฮะ แบบนี้นะครับ เราจะได้โปรแกรมนี้มานะครับ ชื่อว่า sgs autofill นะครับ ซึ่งมันอยู่ในไดรฟ์ D นะครับ ผมเอาไว้ในไดรฟ์ D นะครับ คุณครูเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ อ่ะก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูไปคัดลอกนะครับ อันนี้นะครับ คะแนนมาจาก ไฟล์ Excel ที่เราได้ทำคะแนนเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่มีการคำนวณอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ กดวางนะครับ หรือว่าคลิกขวาวางได้เลย หรือว่า Ctrl V ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณครูนะครับ เปิดหน้านี้ขึ้นมา แล้วคลิกไปที่นะครับคอลัมน์หน่วยย่อยที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกดใช่ฮะ ต้องคลิกก่อนนะ ต้องคลิกก่อนนะครับ ต้องคลิกก่อน อันนี้จะลบได้ไหม ไม่ลบได้ไหม ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าลบก็ดีนะ เราจะได้รู้ว่าเออเราคลิกมาไว้ตรงนี้นะ กดใช่นะฮะ เสร็จแล้วก็ กดโอเค อีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะ ทีนี้เรามีหน้าที่แค่รอฮะ รอให้โปรแกรมทำงานจนเสร็จนะครับ แต่ทีนี้ผมจะเห็นว่าในนี้มีแค่ สามสิบ กว่าคนนะ นี่นะ ที่จริงถ้าเรามีร้อยคนเนี่ยมันจะไล่ลงมาให้หมดเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกดรวมคะแนนแล้วก็จัดเก็บนะครับ แค่นี้เองนะ อันนี้คือการใช้เทคนิคการ กรอกคะแนน แบบ รวดเร็วนะครับ อีกรอบนะ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนะ ก็คือถ้าเปิด เราจะไปหน่วยย่อยที่สองนะครับ สมมติอ่ะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปเลยดีกว่านะครับ กลับนะไม่บันทึกอ่ะอันนี้จะ error ของโปรแกรมแล้วนะ อ่ะเรามาหน่วยย่อยที่สองนะฮะกดออเหมือนเดิมหน่วยย่อยที่สอง เริ่มบันทึกคะแนนนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ อ่ะ เลือกเป็น ยู เอ็ม หนึ่ง อ่ะจะโหลดใหม่นะแล้วก็เลือกเป็น ตรึงคอลัมน์นะครับอ่ะเห็นไหมก็จะได้แบบนี้นะครับพอเราตรึงคอลัมน์เสร็จนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ sgs autofill นะครับเปิดขึ้นมาแบบนี้กดโอเคนะครับ เปิดได้ดีถ้าโปรแกรมอ่ะแบบนี้ขึ้นมานะครับเราก็ เลื่อนอันนี้ว่าออกนิดนึงนะต่อไปเราใช้คอลัมน์ที่สองนะครับคอลัมน์ก็คือแถวแนวตั้งตรงนี้นะฮะ จะเป็นการกรอกในแนวตั้งนะหรือว่าเป็นคอลัมน์นะครับ เสร็จแล้วเปิดมา sgs แล้วก็วางนะครับแค่นี้นะฮะเสร็จแล้วเปิด Bookmark ขึ้นมานะครับเราจะเริ่มกรอกที่ ย่อยหนึ่งนะหรือ ยู เอ็ม หนึ่งนะอันนี้ทีนี้ผมจะไม่ลบนะกดใช่นะครับ อย่าลืมนะกดใช่ก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็กดโอเค เห็นไหมฮะ แค่นี้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการรันให้เราเรียบร้อยนะครับ มีแค่นี้นะครับ ในการกรอกข้อมูลรวดแบบรวดเร็วนะ อันนี้ผมยังไม่บันทึกคะแนนนะ ขอกลับไปก่อนนะ ที่จะ error นั่นแหละ อ่ะโอเค ปล่อยมันนะ ก็ขอกลับไปก่อน อันนี้เป็นโปรแกรมทดสอบนะครับ คุณครูสามารถเอาไปใช้ได้ อ่ะ อันแรกเลยที่สำคัญเลยนะครับ คุณครูต้องทำคะแนนตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ค่อยเอามาทำใน Bookmark เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราจะได้ไม่ต้องใช้เวลาตรงนี้นานมากนะครับ ส่วนตรงนี้คุณครูต้องไปศึกษาเพิ่มเองนะ อันนี้ก็เป็นสูตร ถ้าดูก็จะรู้นะว่ามันคืออะไรนะ มี ห้า คอลัมน์นะครับ แต่บางกลุ่มอาจจะไม่เหมือนกันนะ ถ้ามีข้อสงสัยก็เดินมาถามได้นะครับ อ่า แล้วก็ไฟล์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ที่หน้าเว็บได้เลยนะครับ สามารถโหลดได้เลย และพร้อมกับลิงก์ของโปรแกรม sgs autofill นะครับ น่าจะให้เป็นโปรแกรมไปเลยนะ นี่เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวเอาไว้ในหน้าเว็บนะครับ ว่ายังไงถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนดูได้นะครับ หรือสอบถามโดยตนเองก็ได้นะครับ โอเคครับ